นี้นะคะก็จะเห็นว่า ตอนนี้ทิศทางแนวโน้มของผู้ติดเชื้อก็ค่อยๆลดลงนะคะสำหรับบ้านเราวันนี้ที่รายงานจากการตรวจด้วย PCR เนี่ยอยู่ที่ 14,437 รายนะคะ จาก ATK 11,396 รายรวมกันแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 25,833 รายนะคะเป็นผู้ที่รักษาหายแล้ว 18,509 คน กำลังรักษาอยู่ 150,000 กว่าคนโดยที่จำนวนนี้เนี่ย 110,000 กว่าคนเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลสนามหรือว่าการแยกกักรักษาที่บ้านหรืออยู่ใน Community Isolation แต่ว่ามีอีกประมาณ 40,000 คนนะคะอยู่ในโรงพยาบาลโดยในจำนวน 40,000 คนนี้เนี่ยเป็นผู้ป่วยที่มีปอดอักเสบ 1,827 คนแล้วก็ในจำนวนผู้ป่วยที่มีปอดอักเสบเนี่ยใส่ท่อช่วยหายใจ 850 คน ทีนี้ถ้ามาดูแนวโน้มนะคะจำนวน